สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการถ่ายภาพครับผมวิศวิ SILAON นะครับจากช่อง SILAON นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องนะครับกด Subscribe ช่อง ก่อนเลย <laughs> นะครับก็ Subscribe ช่องมันไม่มีอะไรมากหรอกครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป หรือทำ EP ต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับก็จะมาพูดถึงการตั้งไฟต่อเนื่องของผมนะครับ ว่าการถ่ายงานแต่งของผมเนี่ยผมตั้งไฟยังไงนะครับหรือว่าตั้งไฟกี่ดวงนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเป็นการตั้งไฟนะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นแบบการตั้งไฟในการถ่ายงานแต่งของผมเนี่ยในวิดีโอ ถ่ายเบื้องหลังการถ่ายงานแต่งอยู่แล้วแหละนะครับแต่ก็แบบไม่รู้ว่าแบบพี่ตั้งยังไงวะพี่ตั้งตรงไหนของหรือว่าหันหน้าไปอะไรยังไงเพราะว่าผมถ่ายแบบผ่านๆว่านี่ผมตั้ง4ดวงนะงานนี้ผมตั้ง4ดวงนะงานนี้ผมตั้ง8ดวงนะครับ บางคนก็อาจจะแบบไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ว่าองศาหรือว่าการ ตั้งไฟของผมเนี่ยผมจะตั้งอะไรประมาณไหนนะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้ EP นี้เดี๋ยวผมขึ้นผังการตั้งไฟถ่ายงานแต่งให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับผมทำเป็นผัง ให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นหน้าจอเลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับหลายๆพื้นที่หลายๆงานนะครับโดยโซนอีสานของผมนะฮะบางหมู่บ้านบางพื้นที่จะมีพาขวัญสองพาขวัญนะครับเหมือน รูปที่ขึ้นให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะเป็น สีเหลืองสีเหลืองนะครับก็จะเป็น backdrop ในงานนะครับ แล้วก็พานบายศรีจะเป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวนะครับบางพื้นที่จะใช้แค่บายสีอันเดียวนะครับ แต่บางพื้นที่จะใช้บายสี2อันนะครับบายสี2อันนี้ผมไปเจออยู่ที่ จังหวัดสกลนะครับแถวสกลจะเป็นบายสี2อันนะครับเป็นของเจ้าบ่าวอันนึงเป็นของเจ้าสาวอันนึงนะครับจะเป็น2อันนะครับ แล้วก็ถ้าบางพื้นที่เนี่ยจะเป็นอันเดียวนะครับถ้าอันเดียวก็จะตั้งอยู่ตรงกลางเลยนะครับบ่าวสาวก็จะ นั่งอยู่ตรงสีเทานะครับก็จะเป็น บ่าวสาวแล้วก็เพื่อนบ่าวสาวนะครับนะฮะ การตั้งไฟของผมนะครับ ผมใช้ไฟ LED นะครับ150 วัตต์นะครับ ใช่ไหมวะมันเท่าไหร่นะ ไฟมันใช่ไฟ LED ของผมนะมัน150 วัตต์นะครับผมจะใช้ LED 150 วัตต์เนี่ย4ตัวนะครับถ้าแบบงานแบบ เราก็ต้องดูพื้นที่ด้วยนะครับว่าพื้นที่การจัดงานเนี่ยมันกว้างไหมถ้ามันกว้างเราก็ต้องเพิ่มกำลังไฟเข้าไปอีกนะครับถ้ามัน เป็นแค่ห้อง2ห้องอย่างเงี้ยถ้าเป็น2ห้องบ้านปกติมันจะเป็น2ห้องนะครับถ้าเป็น2ห้องเราก็ตั้งแค่4ตัวก็พอแล้วนะครับถ้ามันไม่ใหญ่มากก็4ตัวก็อยู่แล้วแต่ถ้าแบบมันกว้างจริงๆก็ต้องตั้ง8ตัวนะครับ โดยปกติแล้วผมไม่แนะนำให้ตั้งเยอะนะฮะเพราะว่า1เลยครับผมถ้าตั้งเยอะขาไฟเยอะสายไฟเยอะแล้วก็มันจะดูรกๆทำให้หน้างานมันรกนะครับแล้วก็ไฟมันก็จะเยอะ แล้วก็ร้อนด้วยนะครับ ขนาดไฟ LED ยังร้อนเลยนะครับแล้วมันก็จะสว่างเยอะเกินไปคนผู้เฒ่าผู้แก่ในงานเขาก็จะไม่ค่อยชอบหรือว่าไม่แฮปปี้กับการอัดไฟเข้างานเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ผมจะตั้งแค่4ตัวนะครับแล้วผมก็จะใช้150 วัตต์นะครับ4ตัวในการตั้งนะครับไฟเป็นสีแดงนะครับผมก็จะตั้งอัดเข้าหน้างานแบบนี้เลยนะครับ อัดเข้าให้มันสว่างเข้าไว้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมใช้เลนส์เป็น14 มิลนะครับ f 1.8 นะครับ ถ้าตั้ง4ตัวนี้ก็คือสบายเลยนะครับไม่ต้องยิงแฟลชเลยนะฮะแล้วก็กล้อง candid ผมก็จะเป็น กล้อง Sony A7 Mark II นะครับติดกันกับเลนส์ fix 50 นะครับ f 1.8 ซึ่งมันสว่างพอในการถ่าย candid แล้วก็ถ่ายกล้องหลักด้วยนะครับเพราะว่าเราเปิดที่ f 1.8 มันคมอยู่แล้วนะฮะก็จะเป็นข้อดีในการที่เราไม่ต้องใช้แฟลชนะครับแฟลชที่ผมใช้ก็จะเป็น Godox V1 นะครับ หลังๆมานี้ผมก็จะได้ใช้แค่เฉพาะช่วงที่แบบแห่ขันหมากก็จะเปิดแฟลชในช่วงของการล้างเท้าเจ้าบ่าวนะครับในกรณีที่แบบถ่ายงานบ้านๆนะฮะงานบ้านๆเขาก็จะ เอาล้างเท้าเจ้าบ่าวที่เข้ามาอยู่ในบ้านนะครับแล้วหันหน้าเข้าบ้านทีนี้หน้าเจ้าบ่าวก็จะมืดนะครับผมก็เลยต้องใช้แฟลชในการเปิดหน้าเจ้าบ่าวแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นข้างนอกก็จะสว่างนะครับแล้วก็ ใช้แฟลชในการเปิดหน้าเจ้าบ่าวเอานะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ในช่วง ส่งตัวบ่าวสาวเข้าห้องหอนะครับในช่วงนั้นผมก็จะ ใช้แฟลช นะครับในการถ่ายรูปนะฮะแต่ช่วงผูกแขนหรือว่าช่วงสวมแหวนช่วงอะไรเนี่ยส่วนมากผมก็จะไม่ใช้แฟลชเลยนะครับเพราะว่าไฟในการที่เราตั้งเนี่ยมันพออยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นผังนะครับการตั้งไฟโดยประมาณของผมนะฮะก็จะตั้งง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ อีกอย่างที่ผมไม่อยากตั้งไฟเยอะนั่นก็คือ ขี้เกียจเก็บครับผม พูดง่ายๆคือ หนึ่งเลยครับมันรกนะครับ แล้วก็ดูเกะกะพื้นที่ในงานนะครับสองก็คือขี้เกียจเก็บนะครับ ถ้าเราตั้งเยอะเราก็ได้เก็บของเยอะนะฮะถ้า ตั้งน้อยก็เก็บของน้อย แต่บางงานนะครับ ถ้าจัดกลางแจ้งนี่ผมจะไม่ใช้แฟลช ผมจะไม่ใช้แฟลชแล้วก็ไม่ใช้ไฟต่อเนื่องเลย เพราะว่า เราไปถึงหน้างานเราไปเช็คเลยนะครับ ว่าสภาพแสงเป็นยังไง ถ้าแบบแสงโอเค แบบไม่จำเป็นต้องใช้ไฟหรือไม่ต้องตั้งไฟต่อเนื่อง ผมก็จะไม่ตั้งไฟต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า มันจะเกะกะหลักๆเลยคือเกะกะนะครับ เกะกะคนในงาน ผมให้ความสำคัญกับแขกในงานมาเป็นอันดับแรกนะฮะ มากกว่าที่แบบว่ามาตั้งไฟนะครับ ถ้าไฟไม่พอจริงๆ หรือว่าความสว่างของในงานเนี่ย ไฟ ในงานไม่พอจริงๆ ผมถึงจะตั้งไฟนะครับ ก็หนึ่งเลยครับมันเกะกะนะฮะ เกะกะ พวกญาติที่มาร่วมงาน ในงานของบ่าวสาวนะฮะ เพราะว่า ผมเจองานหนึ่งคือแบบเจอแบบญาติผู้ใหญ่เขาบอกว่า ทำไมตั้งไฟเยอะจังมันเกะกะอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่มีพื้นที่ในการนั่งอะไรของเขานะครับ ผมก็เลยแบบคิดว่าเออว่ะ บางครั้งการที่เราตั้งไฟให้มันสว่างสว่างนี่มันก็ไปเกะกะแขกในงาน ผมก็เลยพยายามที่จะ ตั้งไฟให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ ใช้เทคนิคในการยิงแฟลชเสริมเอา หรือถ้างานไหนมันสว่างอยู่แล้วเราก็ ถ่ายแสงธรรมชาตินะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการใช้แฟลชนะฮะ ผมก็จะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่า งานบ้านๆนะครับถ่ายส่วนมากผมเนี่ยจะได้แต่งานบ้านๆนะฮะ งานบ้านๆส่วนมากก็จะเป็น ผู้สูงอายุนะฮะ หรือว่าคนแก่นะครับ เขาก็จะไม่ค่อย happy กับการที่ช่างภาพยิงแฟลชสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันแสบตานะฮะ มันเป็นแสงฟับเข้าทีหนึ่งอย่างเงี้ย มันแสบตา คนแก่นะครับ เราก็ ไม่อยากให้บรรยากาศในงานเสียนะครับ ผมก็เลยจะพยายามให้มากที่สุดนะครับ ในการที่จะไม่ใช้แฟลชนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมซื้อเลนส์เป็นเลนส์ fix มา แล้วก็พยายามให้เป็น 1.8 นะครับ ต่ำที่สุดอยากจะให้เป็น 1.8 นะครับ ถ้าใครมี 2.8 ได้ก็ใช้ 2.8 ไปนะครับ แล้วก็พยายามดัน ISO เข้าไว้นะครับ แต่อัน ISO ในที่นี้ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ อย่าให้มันเกินพันนะฮะ ถ้าเป็นไปได้สัก800เนี่ยก็พอประมาณแล้วนะครับ เพราะว่า น้อยมันจะขึ้นนะฮะ น้อยมันขึ้นตามภาพนะฮะ แต่ถ้าถามว่า ลูกค้าเขาซีเรียสเรื่องน้อยไหม เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้อยนะฮะ แต่พวกเราช่างภาพเองนี่แหละนะครับ ที่จะซีเรียสเรื่องน้อยนะ เพราะว่ามันทำให้ภาพของเรามันไม่คม มัน ทำให้ภาพไม่คมแล้วภาพมันจะไม่ใสด้วยนะครับ มันจะ ติดน้อยมาเหมือนแบบ โทนฟิล์มอะนะฮะแต่ถ้าช่างภาพคนไหนที่แบบเขาถ่ายโทนฟิล์มอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง noise นะฮะหรือว่าลูกค้าคนไหนที่เขาแบบชอบโทนฟิล์มแบบมี noise ด้วยมีแบบแสงส้มๆแบบโทนฟิล์มอะไรประมาณนี้นะครับลูกค้าเขาจะไม่ซีเรียสแล้วก็ช่างภาพเขาก็จะไม่ซีเรียสนั้นก็ แล้วแต่สไตล์ของช่างภาพไปนะครับ นะฮะอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับในการตั้งไฟนะฮะการถ่ายงานแต่งของผมนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับเทคนิคการตั้งไฟถ่ายงานวันจริงหรือว่าถ่ายงานแต่งนะครับ ก็ ขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะฮะ อ้าวเดี๋ยวจอคอมดับ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะฮะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อนๆจะเห็นกระดิ่งอยู่ข้างล่างนะฮะ กระดิ่งนี้กดไว้เพื่อเวลาเรามีคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะแจ้งเตือนเพื่อนๆนะฮะให้เพื่อนๆเห็นว่า เรามีคลิปใหม่มาแล้วนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาดูนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับท่านใดที่สงสัยอะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะฮะหรือว่าอยากจะให้ผมพูดถึงอะไรหรือว่าอธิบายเรื่องอะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะฮะ ถ้าคลิปนั้นเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือว่าคอมเมนต์นั้นจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมจะมาทำคลิปแบบนี้อธิบายให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ได้เข้าใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมคลิปนี้ลาไปละสวัสดีครับ